อืม
คือประเด็นอีกอันหนึ่งคุณคุณสุปันจะเติมอะไรไหมครับคุณสุปันครับ
คือผมมอง ประเด็นที่มันจะยุ่งอีกถ้าไม่รีบออกมาชัดเจน
อืม
นั่นก็คือเรื่องของสำเนาเรื่องของไอ้ตัวของ ไอ้สถานที่อยู่อ่ะ
อืมอืม
อย่างผมเนี่ยผมมีทะเบียนบ้านอยู่นครนายก
ครับ
แต่พอบอก walk in ได้บ้านผมอยู่ใกล้โรงพยาบาลนพรัตน์ราชธานีเนี่ย
อืม ครับ
หรือโรงพยาบาลเอกชนที่อยู่ใกล้ๆสินแพทย์อะไรพวกนี้แล้วผมบอกเฮ้ยเขาบอก
ครับ อ่า
walk in เนี่ยผมไปได้บอกเฮ้ยคุณ แม้ผมจะไม่ได้ลงทะเบียนในหมอพร้อมนะแต่บอกเฮ้ยสำเนาทะเบียนบ้านคุณสำเนาประชากรคุณอยู่นครนายกคุณต้องกลับไปฉีดที่นู่นหรือเปล่า
เออ ครับอืม
แต่ชีวิตประจำวันการทำมาหากินมันอยู่ที่นี่
อืม
ถ้าผมจะติดเชื้อและแพร่เชื้อก็ต้องติดเชื้อและแพร่เชื้อที่นี่
อืม
ครับ
ตรงนี้ยังไม่มีความชัดเจนนะว่าจะเอายังไงนะ
ครับ ใช่ใช่
แล้วถ้ารีบไม่ทำความชัดเจนมันจะโกลาหลก็คือว่าในกรณีแบบนี้คือประชาชนเนี่ยเหมือนกับเราไปหาหมอ
อืม
คุณศักดิ์ชัยและพี่ทวีและท่านผู้ชมคือเราไปหาหมอเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราจะต้องได้รับการรักษา
ครับใช่
อย่างน้อยคาดหวังจะได้ต้องได้ฉีดยาจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ไม่รู้
อืม
เออ
หรอกว่าไม่จำเป็นก็จะไม่ฉีดยาแต่พอไปถึงก็ได้พอถึงก็หมอบอกเอาไปตรวจแล้วเอายากลับไปกิน
อืม
ชาวบ้านบอกโอ้ถ้ากูถ้ากูมาแค่ฉีดยาเอ่อมาแค่กูคิดว่าจะฉีดยาให้กูแค่เอานู่นเอานี่มาแตะแตะแตะหัวกูแล้วบอกกูเป็นนู่นเป็นนี่เอ๊ะมันมันมันตรวจจริงหรือเปล่ามันตั้งใจหรือเปล่าคือหมอรู้ไงตามวิธีการหมอแต่ชาวบ้านเขาไม่รู้เขารู้ก็เจ็บหัวปวดท้องเข้าไปก็ต้องได้รับการรักษา
อืม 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 ครับ เออครับ
ใช่ไหมแล้วมันต้องหายแล้วพอเขาก็หวังเฮ้ยฉีดยาให้สักเข็มแล้วคนไข้บางคนอ้อนวอนหมอฉีดนะ
เออเอออ่าอ่าครับ
ผมยกตัวอย่างนะแต่หมอบอกเฮ้ยไม่ได้ฉีดป้ามันไม่ได้ไง
ฮะ อืมอืม
กลับมาชาวบ้านเข้าใจอีกอย่างหนึ่งใช่ไหมแล้วก็เฮ้ย
อืม ครับ
แล้วกูจะหายหรือเปล่าแต่พอ
อืม
คาดหวังไปแล้วไม่ได้รักษาเนี่ยหรือไม่ได้ฉีดเนี่ยมันด่านหนักนะ
อืม อ่าฮะ
แล้วสังคมใดเป็นสังคมที่ใครพูดก่อนคนนั้นได้เปรียบไง
อืม
โอ้ยนี่แม่งไปฉีดมาเขาปฏิเสธไว้แชร์กันใหญ่อุตลุดเลย
อืม
แล้วตอนนี้
อืม
ดี อี ออกมาจะฟ้องแสนกว่าคดีเนี่ย
อืม
จะรีบพากันให้เสื่อมไปถึงไหน
อืม ครับอืม
อืม
คือการที่การที่เวลามันมีปัญหาเรื่องการสื่อสารเนี่ยแล้วกฎหมายมาไล่กวดเนี่ย
อืม
อืม
มันจะมีปัญหาไปกระทบกับรัฐ
ครับ
นี่ผมพูดในทำนองพูดในหลักของจิตวิทยาและคนทำงาน ที่ทำงานของชาวบ้านทำงานเคลื่อนไหวเนี่ยนะมันจะซ้อนกลับไปรัฐ
อืม
แม้รัฐมีกฎหมายว่าด้วยความถูกต้องอยู่เนี่ย
อืม อืม
เขาจะบอกเฮ้ย มันเริ่มมีเสียงไงเอ้ยบริหารไม่ได้ทำนู่นไม่ได้เอากฎหมายมาปิดปาก
อืม อืม ครับอ่าใช่ใช่
ซึ่งบางทีเราก็ต้องยอมรับว่าบางทีชาวบ้านเองหรือคนที่ร้องออกมาโวยวายคนที่โพสต์เองเนี่ยมันก็ไม่รู้เรื่องแล้วมันก็บางคนนี่มันจงใจแต่พอบอกให้แบบนี้ปุ๊บเนี่ยโดนกระแสสวิงกลับไง
อืม อืม อ่าฮะ
นี่ล่าสุดออกมาแล้ว
อ่า ครับ
นักวิชาการสื่อด้านสื่อที่เป็นที่ปรึกษาสสบคออกมาเล่าไทยพีบีเอสส
สบค ครับอืม
สบคออกมาเล่าไทยพีบีเอส
อืม อ่า
ว่าด้วยประกาศของจังหวัดบุรีรัมย์
ครับ อืม
เพราะตอนนี้ในห้องไลน์ขององค์กรวิชาชีพนี่เราเลย
อืมครับ
ก็คือถามว่าจะจะเอาแบบนี้ใช่ไหมจะตีความการสื่อสารทุกตัวอักษรแบบนี้ใช่ไหม
อ่าฮะ ครับ
มันจะได้มันไม่ยากหรอก
อืม อืม
ก็เอา iPhone ไป
อืม
ฟังแถลง แล้วก็แปลเป็นคำพูดออกมาแล้วก็โยนขึ้นไลน์
ครับ เออ ครับ
โยนขึ้นให้นักข่าวอ่านไป
เออ
คือคือผมคิดว่ามัน
อืม
เนื่องจากพยายามที่ไม่แก้ปัญหาและพยายามจะผูกปัญหา
อืม
แล้วแล้วคนสื่อเองเขาก็ตั้งข้อสังเกตแปลกๆนะ
และ ครับ
ผมเนี่ยตั้งข้อสังเกต
เออ ครับว่า
กรณีเรื่องขององค์กรวิชาชีพสื่อเรื่องอะไรมันมันเหมือนเราโดนเขย่าซึ่งเราก็ไม่ได้ไม่ได้มองว่าเฮ้ยมันเราดีเลอร์ประเสริฐศรีนะเราก็ยอมรับมันมีความผิดพลาดเราก็คุยกันอะไรกันนี่ผมเห็นมาเป็นละลอกละลอกนี่นี่ปรารภในฐานะของคนสื่อนะ
อืม อืม ครับ
วันนี้ประชุมซูมจนจนมึนนะ
อืม อืม
กับกสคุยกันเองในกลุ่มวิชาชีพคุยกับกสทชกสทชก็มาอีกมุมนึงมาแบบ
ครับ อืม
เฮ้ยไม่เกี่ยวกับฉันนะ
ครับ
จนต้องบอกมันจะไม่เกี่ยวได้ยังไงไปดูคำร้อง
อืม
ไปอ่านคำร้องไป
อ่าฮะ <laughs>
มันเกี่ยวมันเกี่ยวกสทชมันเกี่ยวกับกฎหมายพวกผมว่าไม่เกี่ยว
อ่าฮะ
เออของผมเนี่ยเขายกเอ่อเขายกกฎระเบียบผมเนี่ยไปเป็นกล่าวอ้างเพื่อกล่าวหาคนอื่น
อืม
แล้วก็ให้กสทชตัดสินเออ
ครับอืมอืม
ซึ่งเขาบอกว่าทำไมไม่ไปร้ององค์กรวิชาชีพก็ไม่รู้ พี่ศรีผมก็ไม่ได้มาโทรมาปรึกษาผมนี่ถ้าบอกโทรมาปรึกษาสุปันอยู่จะไปฟ้องร้องที่ไหนดีก็จะบอกใช่ไหม
อืม เออ
เนี่ยมันก็เลยวุ่นวายกันไปหมดไง
<laughs>
เพราะวุ่นวายเนี่ยคือตอนนี้ผมคิดว่าทั้งรัฐเองเนี่ย
เออ ครับ อืม
ทั้งทั้งประชาชนเองทั้งฝ่ายการเมืองเองต้องตั้งหลักก่อน
อืม
อะไรคือปัญหาเฉพาะหน้า
ครับ
อะไรคือวาระเร่งด่วน
อืม
นั่นคือการแก้ปัญหาโควิดใช่ไหม
อืมใช่
มันต้องแสวงหาทางออกร่วมกันถ้าการเมืองจะมองว่า
ใช่
เฮ้ย ถ้าตอนนี้ล้มรัฐบาลได้
อืม
จบมันไม่ใช่นะ
อืม อืม
คุณจะมาบริหารประเทศใน ซากปรักหักพังที่มันยังไม่ได้รับการฟื้นฟูหรอมันยังอยู่ในภาวะที่มัน ฝีแตกอ่ะ
อืม อืม
คุณคุณแน่กันจริงหรือเปล่าล่ะ ในการที่จะเข้ามา
อืม
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเอ้ยไม่ใช่ว่าเอ้ย มันจะต้องมาเข้าข้างรัฐบาลนะแต่ตอนนี้มันต้องมีมีวิธีการในการจะทำงานร่วมกันหรือว่าจะจะช่วยกันยังไงให้รู้สึกว่ามันผ่านวิกฤตตรงนี้ไปก่อนคือตอนนี้มันวิกฤตเรื่องสถานการณ์โควิด
อืม อืม
วิกฤต
ครับ
ความกลัวไง
อืม
กลัวอดอยากกลัวตาย
ไอ้วิกฤต อ่า
ใช่ไหมมันจะฝ่าไปได้ยังไงแล้วก็
ครับ ครับ
อันที่สอง ในส่วนของ การแสวงหาความร่วมมือกันเนี่ยมันต้องนั่งคุยกัน
อืม
ไม่ใช่แสวงหาความร่วมมือการเอากฎระเบียบกฎหมายมากาง
ใช่ใช่
ตอนนี้ประชาชนเข้ามั่งอ่ะ
อ่าฮะ
ญาติที่เขาเสียชีวิตจากโควิดเขาฟ้องนายกรัฐมนตรีอ่ะ
ใช่
ผมถามว่านะในมุมกฎหมายนะผมคิดว่ามันมันหลุด
อ่าฮะ
มันจะหลุดตั้งแต่กระบวนการศาลจะรับฟ้องไม่รับฟ้องนั่นแหละ
อืม อืม
แต่กระบวนการทางการเมืองมันจะถูกลากไปว่าเห็นไหมกระบวนการยุติธรรมเราเราไม่น่าเชื่อถือนี่ขนาดนายกสั่งงานช้าบริหารจัดการประเทศช้าจนให้มีคนตายเนี่ย
อืม อืม อืม
กระบวนการทำยังทำอะไรไม่ได้
อืม
ซึ่งด้วยหลักการเรื่องการดูแลรักษาโรค
ครับ
มัน
อืม
มันไม่ได้เหมือนฉีดยาผิดนี่ ใช่ไหม
อืมอืม
เนี่ยผมคิดว่าไอ้เรื่องแบบนี้รัฐบาลเองหรือกลไกรัฐหรือคนที่อยู่รอบตัวของผู้นำหรืออยู่รอบตัวคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยต้องสะท้อนมุมมองแบบนี้
อืม
ไม่ใช่พูดในสิ่งที่นายอยากจะฟัง เจ้าการที่จะพูดในสิ่งที่เฉพาะเรื่องที่นายอยากจะฟังมันไม่ได้ปกป้องประโยชน์ประชาชน
ครับ
มันปกป้องหัวโขนและความมั่งมีศรีสุขยศถาบรรดาศักดิ์ของพวกคุณ
ใช่ อ่าฮะ อืม นี่กลับมาในเรื่องของของการการเคลียร์เรื่องวัคซีนเนี่ยแผนฉีดวัคซีนเนี่ยแล้วที่บอกว่าจะจะเอ่อ walk in เอ่อยังไม่ชัดเจนว่าจะ walk in กันยังไงเนี่ยผมยังไม่เห็นรถแมพเลยนะคือมันจะต้องมีรถแมพได้แล้วนะว่า ถ้า walk in กันทั้งประเทศเนี่ยแต่ละจังหวัดแต่ละพื้นที่ตรงไหนเนี่ยที่จะเปิดพื้นที่ให้ประชาชนไปใช้บริการแล้วก็วัคซีนเนี่ยจะมีการกระจายตัวลงไปในในแต่ละจังหวัดแต่ละชุมชนยังไงใช่ไหมเพราะตอนนี้ลองนับนับดูนะเรามีวัคซีนอยู่ในมือนะณขณะนี้ที่อยู่ในสต็อกเนี่ยไม่เกินสิบล้านโดสนะ
เนี่ย
แล้วถ้าเกิด
คือมันอย่างนี้คุณ
เปิดขึ้นมาเนี่ยทำไงมัน
คุณศักดิ์ชัยผม
คนก็จะผิดหวังกันไปครับ
ผมขออนุญาตนิดเดียว
เออ
อีกสองวันก็ยังไม่รู้ ไทม์ไลน์แล้วรู้รายละเอียดเพราะตอนนี้ทุกคนเกรงกันไปหมดไง
เออ ครับ ครับ ก็จะมั่วกันต่อไป
เอาใน เอ่อในนายกก็คือไอ้กูพูดไปที่เดี๋ยวจังหวัดมันสวนไม่ทีกูจะไงวะใช่ไหมไอ้ไอ้ชาวบ้านก็เฮ้ยตกลงเอาไงวะ
ครับ อืม
กู
ใช่
พูดแบบหยาบๆภาษาชาวบ้านนะ
เออ
กูกูจะถอนทะเบียนออกจากหมอพร้อมแล้วได้หรือเปล่าถ้าได้แล้วกูจะถอนยังไง
เออ ใช่
นั่นคือประเด็นนั่นคือประเด็นที่หนึ่งแล้วไอ้พวก
เออ ครับ
มโนประชากรกูอยู่ต่างจังหวัดแล้วกูทำหมากินอยู่นี่
เออ
ใช่ไหม
เออ ต้องตอบคำถามพวกนี้ให้ได้ด้วย
อ่าแล้วแล้วไงอ่ะกูไม่ได้ไปติดเชื้อที่บุรีรัมย์ที่นครนายกบ้านเกิดนะ
เออ เออฮะ
กูทำหมากินอยู่นี่กูติดเชื้อที่นี่กูเผยแพร่เชื้อที่นี่อ้าวพอเข้าไปไอ้ทางคลองเตยก็โบกมือย้อยๆใช่ไหมไอ้บางคนนี่ผมก็ผมก็ไม่รู้ว่า
อืมอืม ครับ อืม เออ ครับ
เพื่ออะไรอ่ะ
เออ
ใครยังใครยังไม่ได้ฉีดวัคซีนมาที่คลองเตยเลยหายได้หายได้
เออ
เฮ้ยถ้าคุณหาได้คุณไปฉีดให้พี่น้องคุณก่อน
<laughs> มีนายหน้ามีนายหน้าด้วยเหรอมีนายหน้าหาวัคซีนได้ได้ด้วย
เออ โอดโทษกันหลุดหลุดเลยผมบอกเฮ้ยถ้าคุณหาได้คุณไปฉีดให้พี่น้องคุณก่อน
ครับ เออ
อืม
ให้พี่น้องในคลองเตยคุณก่อนคุณจะบอกว่าคุณไม่ชอบรัฐบาลแล้วคุณไม่อยากฉีดคุณอย่าไปคิดว่าคนเหนือคิดเหมือนคุณ
<laughs> เออ
อืม
ที่นี่ประเทศไทยสนุกดีเนาะ
อืม
เออมันผมรู้สึกแบบเฮ้ยตกลงเนี่ยมัน
เออ
คือผมอยากจะพูดว่า วุฒิภาวะของสังคมโดยรวมเราต่ำมาก
เออ
เดี๋ยวจะผมบอกเอาโดยรวมแล้วกันเดี๋ยวจะบอกอย่ามาโทษประชาชน
เออ
ใช่ไหมไปเจอไปเจอประชาชนแบบ
เออ
พี่ๆน้องๆผมที่คลองเตยบางคนเนี่ยจะเอายังไง
เออ
แล้วมันไม่ได้ว่ามีเฉพาะคลองเตยนะ
อืม
หลายจังหวัดมีแบบเนี้ย
ครับ
อ่าผมผมโพสต์ว่าเอ้ย อ่าสาธารณสุข อ่าจังหวัด
เออ
อ่าอบจ เทศบาล
อ่าฮะครับ
อบตอสมต้องช่วยการเดินเคาะประตูบ้าน
อืม อืม ครับ
นะครับและแล้วก็ใครที่ไม่มีไม่มีอุปกรณ์ในการลงทะเบียน
อืม อืม
อบตต้องเปิดให้บริการก็คือให้เขามาลงทะเบียนที่อบตหรือว่า
อืม ครับ
ถ้าเจ้าหน้าที่อสมหรือเจ้าที่อบตที่ไปเดินเคาะประตูบ้านจะเสียสละเนี่ยอบตก็ต้องจัดค่าใช้จ่ายเขาคือการลงทะเบียนเรื่องค่า
อืม อืม อืม
Wi-Fi ค่าโทรศัพท์ให้เขาเพราะมันจะได้เข้าถึงหมอพร้อมไง
ครับ อืม
อย่างที่เราพูดกันแหละคุณศักดิ์ชัยพิทวีท่านผู้ชมก็คือคนที่เคยลงทะเบียน
ตกสำรวจอ่ะเออใช่รับรับเงินเยียวยาเออ
เยียวยา อาตกสำรวจเพราะมันไม่มีอุปกรณ์หรือมันเข้าไม่ถึงมันก็มันก็คนเข้าไม่ถึง
เออ เป็นล้านคนเออคุณคุณก็มีบทเรียนมาแล้วแต่คุณไม่ศึกษาบทเรียนนี้เลยไง
ลงทะเบียนหมอพร้อมนะวันนี้ ทำไมไม่คิด เออปรากฏว่าพี่ๆน้องๆผมต่างจังหวัดก็ขานรับใหญ่นะคือกลายเป็นคนมากบารมีในกลุ่มเพื่อนกลุ่มน้อง
อ่าฮะ ครับ อืม
<laughs> เขาก็ เขาก็ไปรีบส่งข้อมูลเข้ามาใหญ่เลยเฮ้ยพี่
<laughs> ครับ
อสมบ้านหนูเดินมาเลยนะเดินมาแต่ว่าตรงเนี้ยหนูว่าฉีดแต่ถามเขาเนี่ยชาวบ้านส่วนใหญ่
เออ อืม
ยังไม่มีความ เชื่อมั่นว่าฉีดแล้วจะไม่เป็นอะไรอีกคนบอกเนี่ยเทศบาลมาเองเลยพี่ผมก็เอ๊ะเออพอพอเห็นในเฟซผมเนี่ยน้องๆที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยใช่ไหม
อืม อืม อ่าอ่า
โพสต์เข้ามาเนี่ยไอพี่ๆน้องๆผมอยู่คลองเตยเอ้ยมานี่เลยใครหาไม่ได้หาได้คลองเตยหาได้เอาเอา
ครับ <laughs>
แล้วก็หลายหมู่บ้านเป็นแบบนี้
ครับ เออ
ผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยการเมืองความรักความชอบเนี่ยเราเราเราเข้าใจ
อ่าฮะ อืม
ใช่ไหมแต่ณสถานการณ์นี้คุณยกความชอบไม่ชอบการเมืองออกไปก่อน
ครับ
อย่าเอาการเมืองเข้ามาปิดกั้นคนในในเครือข่ายองค์กรหรือว่าคนในในในเรื่องของการจัดการของพวกคุณ
อืม ครับ แล้วก็อย่าอย่าอย่าใช้สถานการณ์โควิดเนี่ยไปหาเสียงทางการเมืองเพราะผมก็เห็นพรรคดึกดำบรรพ์บางพรรคเนี่ยก็โอ้โห เอาข้าวของไปแจกชาวบ้านแถวแถวหลักสี่อ่ะ
อ่า
หลาเลย
อ่า
เออ มันมันดูแบบมันมันดูไม่น่ารักอ่ะอ่าฮะ
คือ อ่า